ข้อที่62นะครับการทดลองเรื่องการกำทอนของเสียงโดยใช้หลอดกำทอนพบว่าเกิดกำทอนครั้งหนึ่งและครั้งถัดไปเป็นระยะ0.5 0.15เมตรและ0.5เมตรจากปากท่อตามลำดับถ้าความเร็วของเสียงในขนาดนั้นเท่ากับ350เมตรต่อวินาทีจงหาความถี่ของคลื่นเสียงที่ใช้ มีค่ากี่เฮิร์นะครับข้อนี้ก็มาดูวิธีทำนะครับก็มาดูจากโจทย์นะครับตรงนี้นะครับเขาบอกนะครับก็คือมันเกิดการกำอนการกำอนเกิดขึ้นนะครับก็คือการการสั่นพองนะครับก็คือครั้งที่หนึ่งก็คือที่ระยะ0.5นะครับครั้งที่สองก็คือครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือ0.15นะครับครั้งที่สองคือ0.5นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือระยะที่มันเกิดการสั่นพ้องแต่ละครั้งนะครับระยะการเกิดการสั่นพ้องแต่ละครั้งนะครับก็คือระยะการสั่นพ้องแต่ละครั้งนะครับก็คือเราจะเอาเท่ากับ0.5นะครับเราจะนํามาลบกันนะครับลบกับ0.15นะครับซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 0.35เมตรนะครับตรงนี้0.35เมตรนะครับซึ่งตรงนี้เราจะรู้นะครับก็คือตัวของแลมด d านะครับตรงนี้มันจะมีค่าเท่ากับแลมด d าส่วน2นะครับก็คือแลมดาส่วน2จะเท่ากับ0.35นะครับตรงนี้ตรงนี้เราต้องรู้นะครับก็คือมันให้แลมดามานะครับฉะนั้น เราก็จะคำนวณหาแลมดานะครับเราก็จะย้าย2ขึ้นมาคูณนะครับย้าย2ขึ้นมาคูณฉะนั้นเราจะได้แลมดาเท่ากับ0.35คูณอยู่กับ2นะครับแลมดาของเราก็จะเท่ากับ0.7เมตรนะครับเราได้แลมดามาแล้วครับ0.7เมตรนะครับ,รบทีนี้ในโจทย์เขาต้องการหาความถี่นะครับโดยเขาให้ความเร็วเสียงมานะครับนี่ความเร็วของเสียงมานะครับ ขอหหาความถี่นะครับเราก็จะหาจากสูตรนะครับ v เท่ากับ f แลมดานะครับเขาให้หาความถี่นะครับก็คือ f ของเราก็จะเท่ากับ v ส่วนแลมดานะครับเราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับก็คือ v ของเรามีค่าเท่ากับ350เมตรต่อวินาทีนะครับส่วนด้วยแลมดาก็คือ0.7นนะครับหารกันออกมาเราก็จะได้ f ของเรานะครับเท่ากับ ห้าร้อยเฮิร์ตนะครับตรงนี้ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่สองนะครับห้าร้อยเฮิร์ตครับ